สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องพังปุกกี้พี่แม่สร้อยกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็เป็นวันวิสาขบูชานะครับ เป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั่วโลก โดยมีเหตุการณ์ 3 อย่างนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ประสูตินะครับตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ซึ่งได้เกิดขึ้นในวันเวลาเดียวกันก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับผม โดยชาวพุทธส่วนใหญ่ก็จะพากันไปทำบุญที่วัดนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นวันพระใหญ่ โดยคำว่าวิสาขบูชาเป็นคำย่อมาจากวิสาขปุรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งตรงกับเดือน 6 ก็คือเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ โดยในช่วงเย็นก็จะมีการเวียนเทียนที่บริเวณวัดป่าอาเจียงนะครับ มีการนำช้างมาร่วมประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา แต่ว่าน้องปุ๊กกี้แล้วก็พี่แม่สร้อยนะไม่ได้ไปร่วมนะครับ เพราะว่าทางพ่อควานนะครับยังไม่หายดี ยังไม่มีคนที่จะมาช่วยดูแลน้องนะครับ ในระหว่างการนำช้างไปร่วมพิธี แล้วก็น้องปุ๊กกี้ก็กำลังท้อง แล้วก็มีอาการค่อนข้างที่จะตื่นตระหนก และตกใจค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เลยไม่นำไปร่วมดีกว่า เกรงว่าจะส่งผลเสียต่องาน แล้วก็ช้างเชือกอื่นๆนะครับ และที่สำคัญคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญ แล้วก็จะมีปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าราหูอมจันทร์นะครับ ซึ่งจะเริ่มในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาให้ 18 นาฬิกากว่าๆนะครับผม ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มมีการ บดบังของดวงจันทร์นะครับ โดยปกติถ้าเกิด ราหูอมจันทร์นะครับ ในช่วงกลางคืนก็ ชาวบ้านโดยทั่วไปก็จะมีการ ยิงพลุนะครับ จุดประทัด การตี เคาะสิ่งต่างๆ เพราะเป็นความเชื่อโบราณที่ว่า กบนะครับผม หรือว่าราหูเนี่ย ได้มาอมจันทร์ ฉะนั้นจะต้องมีการส่งเสียงหรือ ทำเสียงดังเพื่อให้ราหูหรือว่ากบนั้นน่ะ ตื่นตกใจแล้วก็คลาย ดวงจันทร์ออกมาในที่สุดนะครับ แต่เนื่องด้วย เป็นการเกิดจันทรุปราคาหรือว่าจันทราชนะครับ ในคืนวันเพ็ญ เดือน 6 นะครับ ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ก็มีความเชื่อว่า ในระหว่างที่เกิด ราหูอมจันทร์นะครับ อย่านำร่างกายหรือว่าอย่าออกนอกพื้นที่บ้าน เพื่อไปต้องแสงจันทร์ เพราะว่า จะทำให้เกิดความ โชคร้ายหรือว่าความซวย นะครับ ก็พยายามอยู่ในบ้าน โดยพระจันทร์ จะออกเป็นสีเลือด นะครับผม ซึ่ง คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะอยู่ในบ้าน แล้วก็มีการสวดมนต์ภาวนานะครับ เพื่อให้ ผ่าน เรื่องราวต่างๆ ไปด้วยดีนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ของคนเรา เดี๋ยวสักพักนะครับ ก็พิธีกรรมการเวียนเทียนรอบ ศาลาเอราวัณ ที่วัดป่าอาเจียง นะครับ ก็จะมีการเริ่ม พิธีกรรมนะครับ ก็ มีช้างเข้ามาร่วมพิธีอย่างมากมาย ดูอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็มีช้าง กลับ คืนสู่ถิ่น เป็นจำนวนมาก นะครับ เนื่องจาก ตกงานนะครับ ไม่มีรายได้ต่างๆ ก็เลย นำช้างกลับคืนสู่ถิ่น แล้วก็รอจนกว่า สถานการณ์ ทางวิกฤตนะครับ ทางเศรษฐกิจจะดีขึ้น แล้วก็จะได้นำช้างกลับ ไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็ได้แต่ภาวนาให้ เสร็จเร็วที่สุดนะครับ
อนุตตโรปุริส มาสารติสาสาเทว สานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระ สัมมาสัมพุทโธวิชา ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริ มาสารติสัทธาเทวมนุสสา พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาติโตอัสสัมปปุริสธรรมสารติสัทธาเท พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระ สัมมาสัมพุทธ ปนัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพ สาโตภะคะวะตาธัมโมสันติ อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัจจตังเวทิตัง วินโยหิติสวากขาโตภะคะ ธัมโมสันติติโกอากาลิ เอหิปัสสิโกโอปนัญญิโก เวทิตังโพวิน หิติสวากขาโตภะคะวะตา สันติติโกอวิาลิหิติสวากขาโตภะคะวะตา สันติติโกอากาลิโกเอ ติโกโอปนัญญิโกปัจจ เวทิตาโพวิน หิติสวากขาโตภะคะวะตา สันติติโกอากาลิโกเอ ติโกโอปนัญญิโกปัจจ เวทิตาโพวิน หิติสวากขาโตภะคะวะตา เอหิปัสสิโก โอปนัญญิโก จาตังเวทิตังอวินโยหิติสวากขา ภะคะวะตาธัมโมสันติติ อากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนัญญิโกปัจจตังเวทิตัง วินโยหิติสวากขาโต วตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัส โอปนยิโกปัจจตัง ทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะโตสาวกสัง โอชุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆ ยายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสา จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นิปุริสยุคานิอาตปุริสลาเอสภะคะวะโตสาวก โอ อุนยโยปาหุโยทากินายโยอัญญ กรณิโยอนุตตรัง ยังเกตังโลกัง อาติอิติปิโสสุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสา สังโฆ ชายปฏิปันโนภะคะ วะกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสลาเอสภะคะวะโตสาม สังโฆอาหุนายโยปา โยทากินายระลึกถึง ปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้า ที่มอบให้กับชาวโลก ดังบาลีที่ว่าปัญญาโลกัสมิงปัจโจโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกนัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เพราะฉะนั้นปัญญา พระพุทธเจ้าจึงยกย่อง ปัญญาเลิศประเสริฐสิ่งอื่นใด สอง พระมหากรุณาธิคุณที่พระพุทธเจ้าได้มีต่อสรรพสิ่งทั้งมวล สัทธายุสานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ สามวิสุทธิคุณ ที่พระพุทธเจ้าได้มีต่อสรรพสิ่ง ทั้งหลายทั้งมวลพร้อมกันเท่าเทียมกันด้วยความบริสุทธิ์ใจจึงเรียกว่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปุ๊กกี้ พี่แม่สร้อย แล้วก็ลูกในท้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ